สวัสดีครับวันนี้มาเล่นเกม เอ่อ Let's Hunt นะฮะ ก็เป็นเกมล่าสัตว์นะครับผม อยู่ใน Facebook Facebook ครับผม Facebook เกมนี้ก็หนุกนะสำหรับตัวสำหรับผม หนุกเลยแหละ ก็เสียงเราก็อย่าว่ากันนะครับ พี่หลับอยู่ว่าเดี๋ยวพี่ผมตื่นนะโอเค เกมนี้รอนิดนึงครับผม ทนรอสักนิดหนึ่ง เอ้ย เร็ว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 โอมาละ ไอ้ ยิง จง กลางหัวเออหลับ นี่โคตรง่ายครับ แค่นี้แหละ ทั้งเกมก็มีอยู่แค่นี้ ยิง ยิงได้ส่วนครับแต่อยู่ที่ว่ามันจะตายหรือเปล่า โอเค เอ่ออยู่ไหนวะไอ้โน่นนะ ซูมไป ไม่ต้องซูมก็โดน ฟิว น่ามีสโลว์ด้วย ปักเฮดช็อต เออหลับ นี่ เยี่ยม ยิงกันเพลินนะฮะเอาง่ายๆ ช่วงนี้ก็ไม่ไปทำนะ ซีรีส์อินาซึมะก็ขอพักก่อนแล้วกัน คือมันเยอะมากนะ โอเค หนึ่งตัว โน่นไง สองตัว โอ้เต็มปอด เออ ไม่แชร์ โอเค ไปไปเล่นเรื่อยๆครับเล่นเรื่อยๆ เล่นเรื่อยๆเล่นเรื่อยๆ ว่างครับมันว่าง บางคนก็อาจจะว่างไม่มีอะไรดูใช่ไหม โอเค อุ้ยไม่โดนไปมาได้ไงวะ มันไปไหนแล้วอ่ะไอ้นู่นนี่มา เช็ด นี่กูยิงผิดตัวนี่หว่า มันให้ยิงกวางกูยิงแล้วเนี่ย หมาป่าเออ หลับ ไม่ใช่เว้ย เอ่อนี่อ้าว โอเค ใช้อะไรอัพวะ เอา ไป ใช้ได้แล้วปืนอ่ะ นี่ใช่ไหม เย่โดนปอดอีกแล้ว ปุ้งเอื้อ โอเคเวลสองเยี่ยม นี่ โอเคขอบคุณ เยี่ยม เยี่ยมไปเลย ใช้ดีงั้นใช้ นี่เปล่า เอาผิดตัวเหรอ อุ้ยชิบหายแล้ว เฮดช็อต จูปังเอื้อ อาตาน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 า เยี่ยมโอ้โหเรื่อยๆครับอย่างนี้เรื่อยๆ เรื่อยๆอย่างนี้เรื่อยๆ อย่างนี้ก็เรื่อยๆเลย ตำนานา นำนำนำ เฮ้ยลูกซองว่ะ ยิงเอ้าไม่โดนหรือว่า โดนวะ นี่กูยิงกากหรืออะไรวะ มาไงมันจะเดินไปเร็วเดี๋ยวตาย ชวบ เออล้ม นอ โคตรเร็ว อ้าวเป็ด จะไปไหน เติบ เป็ดอยู่ไหนเป็ด นี่แน่ เป็ดธรรมดากูก็ยิง โอ้เออล่วงโอ้กระจาย เอาตานานาหนำนำนำ ไม่เอา เอา เล่นหัวตังยังไม่พอ ไปเรื่อยๆยาวไปยาวไป เอ่อ นี่ใช่ไหม เอชอต ยิงหมดครับผม จูบ slow motion ปั๊บอย่างกับ Sniper Elite เจาะกลางหัว เยี่ยมอือหือ สุดยอดเกมนี้ก็มันดีนะครับ สำหรับผมนะ โฟม เออ เฮ้ยเป็นไรอ่ะ เออไม่แชร์เว้ย นานานา เย้โดนหัวใจ ปุ้งเออ อืม นา ตาวนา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  ยิงเอายิงไปตัววะ ชิบหายละมันไม่โดนอะ นี่ไงตัวสองดาวเจอแล้ว ชิบหายละแพ้ว่ะ ไม่ เอากลับมากูยิงก็เสร็จสิครับ เออ โอ้เกือบตายแล้วเมื่อกี้ โอเคอัปเกรดอัปเกรด เอาอีกสักรอบนึงก็พอแล้วนะ มันจะเบื่อกันแล้ว ลองเล่นดูครับเราจะติดนะครับว่ามันก็หนุกดีนะ ยิง ใส่กระสุนจึบจึบ มีกวางสองดาวเจอแล้ว อง ปอดฟูปังเอื้อ
นอเวลสามพอดีสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ